สวัสดีค่ะ ยุพาวดีบุญกล้านะคะ ชื่อเล่นชื่อตู่ค่ะ เป็นที่ปรึกษาการขายประจำอยู่ที่นิสสันเมกาออโตโมบิลสำนักงานใหญ่สาขาติวานนท์ค่ะ ค่ะวันนี้ตู่ก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ เกี่ยวกับแนวคิดหรือการปฏิบัติกับลูกค้านะคะ คือนี่ประสบการณ์จริงที่เจอมาอ่าคือจะมีลูกค้าบางท่านเขาคือเหมือนแบบไม่ได้เห็นแบรนด์ของนิสสันอยู่ในสายตาเลย แต่เผอิญว่าลูกค้าไปเดินในงานมอเตอร์โชว์แล้วพอดีในงานมีบูธติดๆกันหลายบูธเขาก็เลยเหมือนแบบเอ๊ะขอแวะดูก่อนเห็นรถสวยดี แต่ไม่เคยมองนิสสันเลยอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เดินเข้ามาเลยกับเพื่อนเขาแล้วเพื่อนเขาบอกว่าเฮ้ยแกไม่เอาไม่เอายี่ห้อนี้ไม่เอาไปดูยี่ห้ออื่นดีกว่าเพื่อนบอกเอ้ยขอดูนิดนึงอะไรเงี้ยพอเราได้ยินก็เลยบอกว่าขอโทษนะคะไม่ทราบว่าลูกค้าคืออ่าสงสัยอะไรตรงไหนไหมคะอยากให้เราช่วยแนะนำไหมลูกค้าก็เลยพูดขึ้นมาเลยบอกว่าโทษนะคะไม่ทราบว่าคืออันนี้เขาก็บอกว่าเขาได้ข่าวมาว่านิสสันเนี่ยคือโชว์รูมไม่ดีศูนย์บริการไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยไม่คิดที่จะมองรถของนิสสันเลยเราก็เลยได้แนะนำเขาไปบอกว่าคืออันนั้นอาจจะเป็นความเชื่อของเมื่อก่อนหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจแต่ตอนนี้คือทางนิสสันของเราได้มีการพัฒนาโชว์รูมมาเรื่อยๆนะคะทั้งพัฒนาแบรนด์ด้วยนะคะก็ได้แนะนำเขาไปว่าตอนนี้โชว์รูมของเรามีทุกที่ทั่วประเทศไทยเลยค่ะแล้วก็ศูนย์บริการมีการปรับเปลี่ยนพัฒนาขึ้นมาแบบดีขึ้นมากๆเลยค่ะ แล้วก็เราก็ได้เล่าให้เขาฟังอีกว่าลูกค้าพอจะทราบไหมว่าคือแบรนด์นิสสันของเราเนี่ยคือผลิตรถอีโคคาร์เป็นรายแรกเลยนะอะไรเงี้ยราคาไม่แพงแล้วรถก็ประหยัดน้ำมันจริงมีลูกค้า อ่ะเขาก็ทำยอดขายได้ดีแล้วก็มีลูกค้าใช้รถเขาเยอะมากจนแบบว่าคือตอนเนี้ยลูกค้าที่ใช้รถกลุ่มนี้อยู่เขาก็พูดว่ารถใช้งานดีประหยัดน้ำมันไม่มีปัญหาเรื่องจุกจิกนะคะ เขาก็เลยเหมือนแบบเออเปิดใจนิดนึงอะไรเงี้ยลองไปดูรถวันนั้นคือเขาสนใจรถอเมน่าแล้วก็แนะนำให้เขาดูว่าเนี่ยพี่ซื้อตั้งแต่ราคาเริ่มต้นคือห้าแสนกว่าบาทเนี่ยพี่ได้ในเรื่องของออปชั่นระบบความปลอดภัยมาเลยนะอะไรเงี้ยก็ได้ทำการเปรียบเทียบสเปครถแล้วก็ราคายอดผ่อนกับอีกแบรนด์หนึ่งที่เขาดูอยู่ให้ลูกค้าดูเขาก็เกิดความสนใจมากเลยจนวันนั้น ตู่ได้นำลูกค้าไปนั่งปิดที่โต๊ะปิดการขายแล้วเขาก็ตัดสินใจจองแล้วลูกค้าก็พูดขึ้นมาคำนึงบอกว่า แบรนด์นี้ไม่เคยอยู่ในหัวเลยนะไม่ได้คิดจะซื้อแต่พอมาฟังเซลล์พูดแล้วเขารู้สึกว่าเออเขาไว้ใจเขา เขากล้าที่จะใช้รถอะไรเงี้ยแล้วเขาก็มั่นใจแล้วเราก็คือเหมือนแบบมีหลักฐานอ้างอิงให้ลูกค้าดูว่ารถเนี่ยคือมันมีวิ่งในตลาดเยอะแล้วตัวรถเองมันก็น่าใช้ราคาไม่แพงอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็คือพูดให้เขาแบบไว้ใจยิ้มแย้มแจ่มใสด้วยแล้วก็ทั้งการแต่งกายของเราด้วยค่ะแล้วก็ทำให้ลูกค้าเชื่อมั่นในตัวเราแล้วเราก็อธิบายเรื่องแบรนด์ให้เขาฟังบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ลูกค้าก็ได้ทำการจองไปประมาณนี้ค่ะโอเควันนี้ตู่ก็ขอจบเพียงการแชร์ประสบการณ์เพียงเท่านี้นะคะจริงๆก็เจอมาเยอะแต่ว่าเอ่อพอจะทำคลิปก็จำได้ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย